อ๋กาบสบายดีที่น้องปองไปเมื่อสักคนเนาะวันนี้มาพบกับซ่องจันแชนแนลวันนี้เราจะไปอ็ดภารกิจอย่างเนาะแล้วไปติดตามกันเนาะถ้าเข้ารับชมแล้วให้ไปกดที่กระดิ่งเนาะทาง YouTube คือซ่องจันแชนแนลแล้วก็ซ่องทาง Facebook คือจันแถ่งวันสางเนาะไปได้อพีนี้เฮาเห็ดภารกิจอย่างไปติดตามกันเลยวันนี้นะเนาะ เอามือนี้ก็อากาศเนาะค่อนข้างสวยงามเนาะบ่แดดบ่ฝนม่อันี้ทีมงานเฮาก็จะพากันมาสอบข้างนอกเนาะอยู่ขอบเขตนาของประสาุนอยู่แถวขอบเขตโรงเรียนต้บักเนาะทีมงานของเฮาก็จะมีอยู่สมสหายเนาะคือสหายสอนเพชรและสหายไอฮวนมาแต่แข่งเวียงไซเนาะ เมืองแองใส่เนาะขอโทษหลายๆเด้อผมเนแข่งเนาะทีมงานของเราก็ตอนนี้ยังกล้าเกรียมซอกหาพักนอกแต่ว่าดินนี่ก็โอ้ค่อนข้างว่าจะาแห้งแรงสมควรเนาะแต่ว่าพักนอกนี่ก็สามารถขึ้นได้ทีมงานเราโอ้คุณเคียวดีสุดตอนนี้นะ่ะในการซอกหาพักนอกเนาะไปซุปกินแรงหรือว่ากินข้าว แรงเนาะตอนนี้สายสอนเพชรก็คุณเขี้ยวที่สุดกะเกี่ยมมีดและถงเนาะเพื <c ười> อ่อเอาพักนอกเนาะพักนอกก็ได้ประมาณสี่ห้ายอดนี่แหละตอนนี้นะเนาะหน้าเรล่าก็ยิ้มเปยยิ้มเปยตลอด <c ười> บัธรรมดาเนาะจากบ้านมาไก่ต้องได้ใช้ชีวิตแบบนี้แหละเนาะอ่าก็คล้ายๆค,ค,คือก,กันกับอยู่ประเทศลาาเด้อ ตอนนี้ไอ้ผูวอนกำกลังเดินซอกเนาะ่าจะเห็นบ่นเนาะพังนอกอยู่ในเขาเขตนี่โอ้สุดท้ายก็เห็นเด้ๆขท้พังนอกยามนี้มันก็บ,บ่ได้หล่เนาะพังนอกเป็นพังนอกที่ออกเนาะงามแล้วก็กินแซ่บดีเนาะผููไดได้กินวร้สึกว่าประทับใจที่สุดเห็นอีกแล้วเนาะคอยตัดเอา ใส่มีดน,นี่จิ้มเนาะเพื่อให้มันกระทบกระทั่งเห็นให้พังนอกนี่เสียเราจะบไรไิกินตอนนี้สายสนเพนิษกําลังเนาะคุณเคียวตอนนี้เฮากําลังเดินทางขึ้นไปภูเนาะเพื่อภารกิจต่อไปคือการซ่อกหาดอกรีบนะหรือดอกปีบเนาะขึ้นไปภูอันนี้ก็เิ้น่าทางเนาะขึ้นไปทางบ้านควง อ่าตอนนี้สองสหายกำลังย่างขึ้นเนาะยิ้มไปื่อยๆ <Wow. S 1> ขึ้นทดสอบเนาะความแข็งแกร่งว่ามาอยู่นี่หรือว่าไปอยู่บ้านมาเนาะเปี๋ยนได้คอยย่างลมกันขึ้นไปแล้วเนาะขอบเขตนี้แหละมีนะสายสอนเพชรเวานะ <Wow. S 1> <c oughs> อาการเดินทางก็ค่อยไปเนาะโมมีอย่างกันนิ้มลมคอยเบาคอยหัวไปตอนนี้เฮาก็มาหอด,ดูที่ ปลาดงเนาะปลาดงหรือว่าเถิงจอมพูจอมพูตัวนี้มันจะยู่เถิงของเฮียนเตยบักเนาะเวลาเขาายู่ของเฮียนเตยบักเขาจะเลี่ยวเห็นจอมพูตัวนี้เนาะมันจะมีต้นไม้ใน่น้อยสลับกันไปมาตอนนี้เขากําลังเดินทางไปเนาะเพื่อไปหาดอกลีบเนาะเพราะว่าดอกลีบมันจะยู่ห่างอย่างนี้ประมาณสองสามกิโลเมตรนี่แหละเนาะถ้าว่า ไปไหวเขาก็ได้ได้ไหวเนาะเดินทางด้วยความมั่นใจที่สุดอ๋าตอนนี้เขามาฮอดจุดหนึ่งเนาะที่สามารถเลี้ยวเห็นหงเหียนมีเไรคูเตยบักนในคูตยบักก็ง่ญ่สมควรเนาะถ้าเขามาอยู่แถวนี้เนาะวิวนี่โอ้สุดสวยงามเลยถ้ามานั่งเนาะลินอยู่แถวนี้จะเห็นอ่าทิวทัศน์ธรรมชาสตร์หรือว่าตัวเมืองงามเนาะ สภาพแวดล้อมก็คล้ายคืออยู่ประเทศลาวเนาะตัวนี้เนะาะคลายเขาไปเห็นให้ส่วนคือกันนี่แหละเนาะจะประต่างอย่างไรตอนนี้เขาค่อยไปเนาะซอกเก็บพักเก็บนั้นไปนำทางนี่แหละเห็นยังก็เอาไปมดัดสภาพแวดล้อมก็เป็นแบบนี้เนาะ งามอยู่เอาตอนนี้เขาย่างไปนทางก็เลยเห็นพักนอกอา่าสายสอนเพชรก,ก็คุณเคียวเก็บพักนอกให้เต็มที่เนอะเพื่อพอกินแรงนี่โอ้ผักนอกแถวนี้ก็งามสมควรน่เนอะบึงเนอะ ต้นใดก็เขียวอุ้มทุ่มแต่ว่ามันจะอยู่ห่างกันน้อยน,นึงเนาะบ,บุเป็นอย่างเด้อคอยเก็บคอยนั่นไปแล้วเนาะยิ่มแยมแย้ม,ยม,ยม,ยมใส่ลมคอยลมคอยวอหนั่นกันเนาะอ๋อตอนนี้อ่าอผ้ผฟ้วอลนกำลังตัดทางนอก <c oughs> ทางนอกก็งามเนาะโอ้เราได้หลายสมควร เอาเพิ่มมือกองเลยเนอะมือกองอย่างบทันใดจังน้อยนะไอครูอ่อนเลย <c oughs> คุณเคี่ยวเอาเนาะเก็บเล็กเก็บน้อยไปเลยเนาะตอนนี้เอามาหอดป่านขมเนาะนกมนี่เนาะมันจะต่างจากนอกไผ่หรือนอสร้างเนาะมันจะออกเป็นเดี่ยวมันล้ายคือกับนอจานอลันเนาะถ้าผู้ใดเคยเป่านอจานอลันจะงฮู้เนาะป่านขมมันจะเป็นแบบนี้เนาะ มันเป็นต้นเดียวเนาะมันจะเป็นหากมันสานไปแล้วนอจะออกไปตามตัวนั้นแหละเนาะอันนี้ปลาโนคมเดอ้อให้สายส่วนเพชรนําทางต่อไปแบบนี้นะตอนนี้เนาะเอามาหอด จากปาาขมเนาะมาเขาจะมาเบิ้งตัวนี้เพราะว่าอดอกลีบมันจะยู่เปิ้นผูดานเนินเนาะเขาจะลงคูตัวนี้ไปเนาะลงผูตัวนี้ไป,ไปถ้าเห็นอย่างเขาเก็บโอ้ยไปหอดเขาเห็นไอ้ฟ่อนเนาะเก็บผักนอกก่อนละก่อนจะออเอาดอกลีบต้องเอาผักดอกให้มันพอกินก่อนซะเนาะเห็นอะไรก็อย่าโอ้ยสายสอนเผชรเห็นยังนัน มันเป็นลักมาลอดคาตี <laughs> สูงใส่แล้วเนาะอันนี้โอ้โหเห็นยังก็เอาไยเด้อเอาไปตอนสาวอยพกตี้ <laughs> น่าจะเมนเนาะหลังจากที่เราเห็นอยู่ไก่เนาะคิดว่าบบมีแล้ว<ด>นกปีบ๊บนะก็ <laughs> พอได้อยู่เนาะพอ,นพอได้กินอยู่มันจะมีอยู่บบหลาย อตอนนี้สหายสอนพิษกำลัง<อ>ขึ้น,<อ>นเนาะขึ้นต้นไม้ขึ้นดอกลิกด้วยความท้าทายสูงเป็นใดเนาะ กเรา,ารีบมันก็ยากยาเลยเนะาะเาดินไปจนไฟรบแมเป็นไงแต่ก็ถ้าผู้ใดเนาะที่เห็นคลิปนี้จะห้ามล็อกเรียนแบบเพราะว่ามันเป็นอันตรายต่อชีวิตตกปลเจ็บเพราะ่าการที่จะขึ้นได้มันต้องเป็นความชำนาญของผู้แก้วเนาะ <c oughs> <c oughs> กู้เ <listed> ก <g üler> ็บก็กำลังดำเนินการย่างต่อเนื่องเนาะใช้เวลาบมดนเนาะเพราะว่าดอกปีบก็หาก็ดอกบัหลายปันใดหลังจากที่เ่าเนาะได้ไปซอกหาพักนอกเนาะแต่ว่า ดอกพีพนี่จะบูได้เนาะเพราะว่ามันจะบูมีเนาะได้ภายนอกกับโบลายมาได้แล้วเนาะพอแต่ได้จุบได้กินเอาคลิปนี้เราจะพอสำนีเนาะเป็นไดรคลิปหน้าเราจะไปซอกหาอย่างหรือว่าจะเห็ดอย่างให้กดติดตามเนาะอะไรกดหัวใจอะไรไล่เนาะเพื่อเป็นกลังใจให้ซ่องนี้ซ่องจันทร์แชนนลเนาะเอาคลิปนี้ขอกล่าวว่าสบายดี